สวัสดีค่ะ FC เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน วันนี้จะเดินทางมาเยี่ยมเยียนแม่ที่สระบุรีค่ะ เนื่องจากตอนสงกรานต์ แอดวีบไม่สบายเนาะ คือขับรถไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากความดันขึ้น ตาลาย ก็เลยต้องมาตอนนี้ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว พอจะขับรถไหว ก็เลยมาช้า จะไปดำหัวแม่ค่ะ
ด้านซ้ายมือเป็นคลองชลประทาน ที่จะเข้าเขต สระบุรี
อันนี้เขาเรียกอะไรแถวเนี้ย บางแคไม่ใช่เหรอ
เขตนี่ที่เรียกอะไร
ใช่ไหม ตลาดบางแคไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่บางแค
เหรอ เขาเรียกอะไร อะไรนะ อะไรแคแคนะหนองแค
ตลาดหนองแคไม่นะเข้าเขตตลาดละ
หนองแค
เมื่อก่อนยังมีปลา เป็นปลาแถวของที่เขาจับมาจากคลองชลประทานเนี่ย ช่วงเย็นๆนะ นี่เขาบอกตลาดคลองระพีพัฒน์ด้านขวามือ
ยังไม่ถึงสระบุรีนะยังนอกๆอยู่เปล่า
ยังไม่ใช่ในเมืองนะ
ยังไม่ถึงในเมือง 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวเนาะเทศกาลสงกรานต์รดน้ำดำหัวพ่อแม่ ปู่ย่าตายายผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ แต่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ เป็นจังหวะที่แอดวีป่วยนะคะ ก็เลยยังไม่มีโอกาสได้มา พอดีตอนนี้ก็ อาการดีขึ้นแล้วก็เลย มาทำตามประเพณี ด้วยความเคารพรัก ที่เราควรจะแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณต่อพ่อต่อแม่ของเราเนาะ จริงๆแล้วแอดวีก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ ก็เลยต้องค่อยๆขับมานะไม่สามารถขับเร็วได้ อาจจะช้านิดนึง ช้าแต่ถึงโดยสวัสดิภาพ ปลอดภัยก็ดีกว่าเนาะ
ตำบลหนองแคนั่นนะ
เมื่อกี้บอกบางแค บางแคกรุงเทพนะ หนองแคอันนี้อยู่ หนองแคค่ะ
บางแคมอยู่ตรงนั้นนะครับ แถวพระรามสอง กรุงเทพ
ใช่เหรอ ใช่
แถวๆนั้นนะนั่นนะพระรามสองก็เลี้ยวไปทาง
เหรอ
บางแคพวกอะไรนั่นนะ ได้จำกันได้
เดี๋ยวมองก่อน ใช่ไหม เส้นนี้คือเขาตรงไปโคราชใช่ปะ
อ่า อืมนั่นไปโคราช
เป็นเส้นใหม่เนาะเส้นเนี้ยเนาะ
อืม
เป็นเส้นใหม่ เป็นทางที่จะไปโคราช
โอ้ ถึงแล้วไก่ย่างวิเชียรบุรี แต่ไม่มี มด มีแต่ไก่ปลอม ถึงแล้วถึงแล้ว
อันนี้เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้โน้นว่าให้เปิดตรงทางเข้าบ้านแม่
เนี่ยแหละกำลังจะถึงทางเลี้ยวเข้าแล้ว ว้าว มีค่ายทหารด้วยกรมทหารม้าที่5รักษาพระองค์ ทางคงทางเข้าเปลี่ยนหรือเปล่า
แอนก็บอกเข้าทางเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าถอยหลังเข้าบ้านได้เหรอ
ไม่ได้มานาน มาทางนี้จะถึงก่อนเนาะ ไม่ใช่ทางนี้หรือเปล่าซอยนี้ เขาทำใหม่ไหม
ก็ตลาดอยู่ไหนอะตรงนู้นตลาดปะล่ะ
ลงตลาด
เออก็เลี้ยวเข้านี่แหละ
เปลี่ยนใหม่ไหม
เออแอนก็บอกเขาทำบ้านใหม่ เนี่ยที่จะเริ่มเป็นที่ว่างแอนบอกว่าถอยหลังไป แล้วก็ให้เอาหันหัวเข้าว่างั้นอ่ะ
อ๋อนี่ก็ทำเป็นตึกแถว
อืม แอนบอกเขาทำบ้านใหม่ เขาบอกเลี้ยวหันหัวไปแล้วถอยหลังเข้า
เนี่ยถอยหลังยากตามเข้าไปนี่
เอาลงเลย
ส่งยิ้มหน่อย สู้ๆ เอา
แค่ไปยืนทางฝั่ง
เห็นแล้วแค่นี้
ถือขันให้ไงแอนก็ถือขันให้ เออเอาแล้วคุณจะได้จับ รีบ
เนี่ย
เห็นไหม
ก็เนื่องในวันนี้เป็นวันดีนะฮะจริงๆแล้ววันนี้ต้องในเดือนของเมษายนเนาะนะฮะของลูกหลานก็ต้องมาดำหัว เพื่อขอขมากรรมต่อ พ่อแม่หรือว่าญาติ นาวงศ์ตระกูลต่างๆนะฮะญาติมิตรสหายต่างๆแต่เนื่องจากกับผมป่วยนะฮะแม่ไม่สามารถมาได้วันนี้ก็มาพอมาได้ก็มาขอทำหน้าที่ สิ่งใดที่นิด และกับผมล่วงเกินแม่ด้วยกายวาจาใจก็ดีขอให้แม่อโหสิกรรมด้วยนะขออโหสิกรรมให้ด้วยและพร้อมกันนี้ก็จะขอพรจากแม่ด้วยนะฮะ
เอาละ
ปีใหม่นี้แม่ขอ
เดี๋ยวได้แม่ผัดให้ครับ ขอให้แม่มี
อวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ
อายุยืน ยาวนะฮะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับนะฮะ
มีโชคมีลาภ ทำสิ่งไรสำเร็จสมความปรารถนาขอให้พ่อปู่
จะ
อย่าปกปัก
ให้นิดหน่อยนะครับ
โรคภัย ที่ทำอะไรให้สมความปรารถ
นิดพูดหน่อย
แม่แล้วก็ให้พรนะนี่พูดก่อนนะ แล้วก็อาจจะช้าไปนะแม่เนาะ
นาเป็นไร
ช้าไปหน่อยเพราะว่าด้วยความที่สุขภาพ ไม่ดีมาไม่ได้แล้วก็แต่อย่างน้อยก็ระลึกเสมอนะคะแม่ห่วงรัก รักและห่วงใยแม่เสมอ เนาะแล้วก็จริงๆแล้วอยากมาแต่มาไม่ได้ก็มาช้าก็ไม่เป็นไรนะแม่เนาะนะคะก็ ขอนะคะรดน้ำดำหัวแม่ แล้วก็ขอให้แม่ จงมีสุขภาพที่ดีนะคะและ โรคภัยไข้เจ็บที่แม่เป็นอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ทุเลาเบาบาง ลงไปเรื่อยๆเนอะแล้วก็ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกาย ที่สมบูรณ์และแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะแม่นะ
จ้า
ค่ะขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ
อันนี้เป็นบรรดาข้าวของต่างๆที่เป็นกับข้าวนะฮะ และตลอดจนของแห้ง ที่แอดนิด นำมาฝากคุณแม่นะฮะ แกงหัวตาลครับนะฮะ กระสูตรคล้ายๆเมืองเพชรนะฮะใส่ชะอม จัดมาให้สองนะฮะสองถุงเลย7 คูณ 11อันนี้ทานกันเป็นหรือเปล่าครับอันนี้ก็ เป็นแกงมะแฮะครับแกงมะแฮะเป็นถั่วชนิดหนึ่งนะ ภาคเหนือ บางจังหวัดชอบทานกันนะฮะ ใส่พริกแกงส้ม แกงมะแฮะ สำหรับข้าวเกรียบงา ข้าวเกรียบงาตัวนี้นะครับ แล้วนี่เป็นอาหารหลักของคนเมืองตากครับ เต้าเจี้ยว
ที่ไม่ได้ผัดมานะแอน
เต้าเจี้ยวแต่ต้องไม่ผัดนะฮะผัดใส่หมูสามชั้นใส่
เต้าเจี้ยวนี่ไม่ได้ผัดมาเพราะว่า เอานี้ใส่ฟิตไว้
หอม แดงตลอดจน
ใส่ฟิตไว้
กระเทียมทุบใส่แล้วก็พริกขี้หนูใส่
ตอนแรกว่าจะผัดมาไม่มีเวลา
พริกขี้หนูพริกสดเม็ดยาวเนาะ
ทำมาสองอย่าง
อันนี้ก็ลอนตาลเชื่อมนะฮะ
เชื่อมลำตาลมาให้สองถุง
กินเย็นๆใส่น้ำแข็งใส่กะทิหอม
ที่เขา เอาลำตาลของพ่อค้าเนี่ยไปเหมา
กะทิอบเทียนเนาะ
มาเป็นชะมด
จะหอม
เอามาขาย
แล้วก็เป็นไส้เมี่ยงอ่ะไส้เมี่ยงก็ต้องคุณกินคู่กับเมี่ยงครับต้องเอาไปนำไปยีก่อนนะ
แล้วเขาก็ใส่ถุงจานขายแต่เขาไม่รู้ว่า
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำส้มมะนาว
บอกทุเรียน
หรือไม่ก็
ไอ้คนขายนะมันเอามา
น้ำส้ม ตลอดจน น้ำตาล
ก็มาบอก
ตัดเกลือนิดหน่อย หอยแมงภู่แห้งนะครับทอดกินกับข้าวต้ม ปลาหมึกนะ หมึกกล้วยแห้ง ตัวนี้น่าจะเป็นหมึกกระตอย
ปลาหมึก อะไรนะ ปลาหมึกกระตอยมันจะมีสองถุง แต่ว่ามันคนละเจ้า
อันนี้หมึกไข่ครับหมึกไข่
อันไหนละอร่อย
กินกับข้าวต้ม
ขอจบคลิปดำหัว และเยี่ยมเยียนแม่ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ข้อความดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจไว้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย